สวัสดีค่ะ เหมือนมาอยู่กับช่องฮักนก ชาแนลด้วยจ้า
ครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมื้อนี้น้องวุ้นมากินหยังคือขาวเจือกเผือกแท้
<laughs> มากิน
<laughs>
เอ่มอันยังนะพอดำ
หึ
อันยังนะ
น้อยมีแล้วเนาะ
ปาด
เบิ่งเลือดไก่เน้นๆครับน้ำข้าวปุ้น
ใส่ตีนน้ำเด้อจ้าพอดำ
กะทิ หึ
ตีนไก่
มีบ่
มีน้องวุ้นควักเบิ่งล่ะ
อาดโถ่
หาเบิ่งล่ะ
เป็นไดบาดนี้
ปาดโทพี่น้องสิเห็นอะไรบัดนี้เห็นอะไรสิกินเบิดนี่
เฮ็ดได้สิกินเบิดเอิ้นพี่น้องมากินนำ
โอ้
โอ้ยตีนไก่ครับตีนใหญ่ๆอวบๆมื้อนี้แกมใส่ผักหยังแหน่น้องวุ้น
ฮะ
มีผักหยังแหน่ครับ
กระดำ
ตักหลายๆแล้วเนาะ
กระดำบ่เด้อ
อืมคือเป็นตาแซ่บนะครับบาดนี้
อันนี้ก็มัก มะเขือ
พี่ปาดตีนใหญ่ๆครับเลือดหลายๆใส่จั่งใดนี่
ใส่น้ำมันแหน่
โอ ดคักๆๆๆมาเด้อครับเด้อแซ่บๆนำบ่าวดำน้องวุ้นมื้อนี้ว้าทั้งพี่ทั้งผัก <laughs> ผักก็หลายๆ
ขยับมาก่อน
เบิดบุญ
เบิดจ้ะ
อืมมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้โอ้ยเป็นหยังน้อคือวึงๆแท้เอ้า
กินได้บ่พ่อดำ
โอ้ยน้องวุ้นหิวกะจัดเลยครับบ่ต้องถามหาผู้หนึ่งเพิ่นค่าเรียนครับมื้อนี้ กินตีนไก่ก็ขายไข่คือเก่าอันคำว่าพี่น้องคอมเมนต์มากะต้องขอโทษขออภัยนะครับบางเทื่อก็สิตอบช้าแหน่ครับใส่เลยบ่ต้องคนรุ่นนี้สนิทเข้มข้นได้พี่น้องไง
ปาด
หูบคำใหญ่ๆแล้วเด้อน้องวุ้นถือน้ำนวลอยู่บ่ครับบ่ต้องคนเลยเอาน้ำใส่ให้น้องวุ้นนี่ก่อนทางน้องวุ้นบ่มีน้ำบ่นี่จัดหนักจัดเต็มอ่ะ
โหดเนาะ
ฝนที่ตกห้ำได้บัดนี้น้องวุ้นนี่ครับตีนไก่ให้น้องวุ้นแฮนให้เบิ่งมื้อนี้ <laughs> ว่านี่ตบปลาไหลโอ้คือคนเขาเลยเขาเลยยากแท้อ่าลมๆแท้ๆแมงวันก็ยังมาอยู่เนาะ
จ้ะ
ยานฝนตกห้ำมื้อนี้
เลยต้องกินเร็วๆบ่พ่อดำ
ข้าวปุ้นสองกิโลครับ <laughs> ข้างพักข้างอะไร
สามโลได้พอดำ
สามโลพุ่นจะบอก
จ้ะ
สูตรฝีมือน้องนกครับ
นึกว่าเสียงฟ้าฮ้อง
เอาน้องวุ้นให้ครับใหญ่ๆเฮาเพื่อ เอฟ ซี น้องวุ้นใส่เลือดไก่ยังแซ่บเนาะ
จ้ะ อันนี้มันเหี่ยเบิดเหรอ
ดังพอดำเนาะไม่ได้กินเนาะข้าวเที่ยงมื้อนี้ทากินข้าวปุ้นกับน้องวุ้น
<laughs> ข้าวเที่ยงหุ่นกินหลายนะ
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งน้องเบิ่งพ่อดำกับน้องวุ้นกินเลยครับมื้อนี้คำใหญ่ๆโลดนี่
บังกระปุ่นเบิด <laughs> พอดำก็ได้
หืบเข้ามาใกล้ครับ <laughs> เป็นของมักน้องวุ้นเลยได้นี่นะหูบเป็นหูบเลยแม่นบ่
จ้ะน้องวุ้นเคยเบิดซองถานะแต่ก่อนนะ <laughs>
แบบแสบเลยแม่นบ่
จ้ะ
นี่แหละครับคำเฮ็ดกินเองแซ่บเนาะ
จ้ะฝีมือแม่นกนี่แซ่บ
ต้มเอียนว่านนี่แซ่บกว่าปะยักอืมตุ๋ยเอาคำใหญ่ๆเลยน้องวุ้นเพิ่นอยู่ต่ำแน่น้อยครับเครื่องเพิ่นน่ะ
โอ้
ฟังเสียงฟ้าฮ้อง
ตกห่ำน้องวุ้นแล่นเด้
คันสิบ่เบิดก็บ่เบิดญ้อนฝนตกห่ำนี่แหละ เบิ่งผักทางพี้ เพิ่นยื้อบ่อยากถึงครับ นี่ นี่บาดนี่
สลาด
เอ้ย จั่งเบิ่งบาดนี่ นี่ครับน้องวุ้นบ่อยากถึงว่าซั่น เอ้า หืบคำใหญ่ๆคือพ่อดำบาดนี้
ใช้มือบ่ติพ่อดำ
ได้ใช้มือก็ได้ครับ กินสองคนเรา ถนัดไผถนัดมันเนาะ แซ่บไผแซ่บมัน น้ำยากะทิตีนไก่ครับ
พ่อดำแหนตีนให้เบิ่งแหน่
แฮนตีนบ่ครับ
จ้ะ ตีนไก่เบิดแล้วบ่
ได้เลยครับ
เหลือแต่ตีนข้างหน้า
อืม บ่
จ้ะ
อันนี้ให้น้องวุ้น ก่อนแฮนก็ขอตักข้าวปุ้นนำแหน่ อืม แซ่บนัวเนาะ แฮนตีนไก่แข่งกันเพิ่นว่าบัดนี้ <laughs>
อุ๊ย I love you เลยนะ
แม่นบ่
อย่าไม่มีนิ้วหนึ่งหรอ
อืม <laughs> เหลือแต่ดูก หูบทั้งพี่เฮา ทั้งผักทั้งมีหลาย
ย้านฝนตกห่ำ
จัดครับจัด ของแท้แล้วครับฝนมื้อนี้นะ บ่มีมือฮื้อ อืม สุดยอดสอดหยุดบ่ หรือว่าแซ่บนัว
แซ่บนัวจ้ะ อืม
ยามฝนตกห่ำเนาะ พี่น้องผู้เพิ่นสั่งไข่มาก็อื้อ
เพียบ
ผู้บ่ทันฮอดก็ บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อครับ มื้อแลงนี้ ให้น้องวุ้นและซอยตอบครับมื้อแลง ซอยตอบคอมเมนต์
นู่นอีกแล้ว
เอาซอยกันเนาะ อืม เผื่อ เอฟ ซี ได้บาดนี้ โอ้กระโตกใหญ่ๆสิเบิดอีหลีเด้นี่
ป๊าไผว่าธรรมดา
ฝนก็มาอีหลีครับ บ่ดำว่าบ่เกิน บ่อิ่มดอก อืม
เผ็ดแท้กินไปกินมาก็ได้
กินไปกินมาเพราะว่าเผ็ด แม่นเด้อ เห็นว่าเผ็ดแนวใด มีกะทิละหวานก็เนาะ ฝนมาแล้วครับ
แม่อารมณ์นั่นนี่นะสุดยอด
ข้าวปุ้นเบิดครับ เหลือแต่ผัก <laughs> อิ่มบ่ครับ หือ
อิ่มจ้ะ
อื้อ ยังตาอ่อนซ้อนอยู่ครับ
<laughs> พ่อดำกินได้แท้น้องวุ้นผักน้องวุ้นกินเพื่อ เอฟ ซี ได้
แซ่บๆก่อนฝนที่ตกห่ำครับพี่น้องอิ่มเหลือแต่ผักข้าวปุ้นเซ็ตตับกับก้อนเลือดแน่บ่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแล้วครับฝนที่ตกห่ำมื้อนี้ <laughs> โอ้ยขอบคุณพี่น้องเขานะเอาขอบคุณเพิ่นแหละเพิ่นเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังแรงใจ
ลงบ้านเลขที่
หืม
จักลงยังบ่สิเว้าหยังก็ลืมแหละ
<laughs>
พ่อดำพานั่งกินนานโพด <laughs>
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่อยู่ดีมีแฮงเนาะ
จ้ะ
แซ่บนัวสุขุสุคนครับมื้อนี้อันไข่ไก่กระทักเพจมาคือเก่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ